เมื่อพระชื่อดังถูกจับแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่กลับใหญ่กว่าที่ใครคาดคิดใครอยู่เบื้องหลังและศรัทธากำลังถูกใช้เป็นเครื่องมืออะไรบางอย่าง เรื่องอาชญากรรมในคราบธรรมการจับกุมพระไทยสร้างคำถาม เสียงระฆังวัดดังแว่วมาแต่ไกล ลมเช้าพัดโชยกลิ่นกำยานเข้าจมูกอย่างแผ่วเบา พระมหาสิทธิ์เดินผ่านโบสถ์เก่า จีวรสีส้มสะท้อนแสงอาทิตย์อ่อนยามรุ่ง ศิษย์วัดหลายคนก้มกราบ บางคนกระซิบคำอธิษฐานเบาๆแต่ในสายตาของพระรูปหนึ่ง กลับมีแววไม่สงบ ใบหน้าท่านเรียบนิ่ง แต่แววตาซ่อนอะไรบางอย่างไว้ กล้องวงจรปิดในศาลาการประเรียน จับภาพท่านเดินเข้าห้องเก็บของ และนั่นคือช่วงเวลาที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เสียงกระจกแตกเบาๆเหมือนบางสิ่งลื่นหล่นลงพื้น ในมือท่านไม่ใช่หนังสือธรรมะ แต่เป็นซองเอกสารหนาแน่น เนื้อหาด้านในคือบัญชีธนาคาร และบัตรประชาชนปลอมหลายใบ เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังขึ้นจากทางเดิน ตำรวจในชุดลำลองสามคนก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทุกสายตาหันมอง พระมหาสิทธิ์ชะงัก สายตาท่านกวาดมองรอบตัว เหงื่อไหลซึมตามกรอบหน้า ท่านพยายามยิ้ม แต่ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย ตำรวจยื่นหมายจับ บรรยากาศในศาลาเงียบงัน หนึ่งในศิษย์วัดร้องไห้ อีกคนทรุดตัวลงกับพื้น คำพูดของท่านทำให้ทุกคนเงียบ แม้แต่ตำรวจยังหยุดนิ่ง ไม่มีใครกล้าพูดสวน ศิษย์วัดบางคนทรุดลงกับพื้น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ความเจ็บปวดไม่ใช่จากการเสียของ แต่จากการเสียความเชื่อ เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆลมพัดผ่านเหมือนจะพัดพาความบริสุทธิ์จากวัดนี้ไป ขณะที่เจ้าหน้าที่เริ่มปิดล้อมบริเวณ รถตู้ตำรวจขยับเข้ามาใกล้ ประตูด้านหลังถูกเปิดออก เสียงโลหะกระทบดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อกุญแจมือกระตุกเบาๆพระมหาสิทธิ์ถูกพาเดินออกจากวัด ทุกก้าวเหมือนหนักอึ้ง ไม่ใช่เพราะพันธนาการที่ข้อมือ แต่เพราะสายตาทุกคู่ที่จ้องมา กล้องข่าวสารพัดช่อง จับภาพขณะที่ท่านก้าวลงจากบันไดวัด เสียงนักข่าวกรูกันเข้ามา ท่านมีอะไรจะชี้แจงไหม นี่เป็นความเข้าใจผิดหรือเปล่า ท่านทำไปเพื่ออะไร พระมหาสิทธิ์เงียบ ไม่ตอบคำถามใด มีเพียงรอยยิ้มบางๆ ที่ดูทั้งเศร้าและสับสน ชายคนหนึ่งในชุดธรรมดาเดินเข้ามา เขาเป็นอดีตลูกศิษย์ของท่าน เคยเรียนบาลีกับท่านตั้งแต่เด็ก เขาจ้องหน้าท่าน แล้วถามเสียงเบา สิ่งที่สอนเราไม่ใช่สิ่งที่ท่านทำใช่ไหมครับ พระมหาสิทธิ์มองเขานิ่ง เหมือนอยากตอบ แต่สุดท้ายก็เบือนหน้าหนี เสียงประตูรถตู้ปิดลง กลบทุกเสียงในบริเวณวัด เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นไหวของผู้ศรัทธา วัดที่เคยเต็มไปด้วยแสงธรรม ตอนนี้คล้ายถูกปกคลุมด้วยเงาแห่งความจริง คำถามมากมายยังไร้คำตอบ และในห้องเก็บของหลังวัด แฟลชไดรฟ์อีกอันหนึ่งยังไม่ถูกค้นพบ ภายในมีชื่ออีกหลายคน ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายเงียบงันนี้ ให้ฉันเขียนต่อไหม เจ้าหน้าที่สอบสวนยังไม่รู้ ว่าความลับที่แท้จริง ยังซ่อนอยู่หลังบานไม้เก่า ลึกเกินกว่าจะมองเห็นด้วยตาเปล่า ขณะที่พระมหาสิทธิ์นั่งอยู่ในรถตู้ สายตาท่านจ้องออกไปยังเส้นทางข้างหน้า ริมฝีปากขบแน่น เหมือนกำลังไตร่ตรองอะไรบางอย่าง เสียงวิทยุจากศูนย์กลางดังขึ้นในรถ รายงานแจ้งเตือนการเคลื่อนไหวผิดปกติ ในบัญชีอีกชื่อหนึ่งที่เชื่อมโยงกับพระอาจารย์นิ่งเงียบ มือสั่นเล็กน้อย ขณะถือสมุดจดเล่มนั้นไว้แน่น ดวงตาท่านไล่อ่านแต่ละชื่อ บางชื่อคาดไม่ถึง บางชื่อคือผู้ที่เคยสอนธรรมะกับตนเอง ลมหายใจของท่านเริ่มหนัก เหมือนความจริงเหล่านี้ มีน้ำหนักมากเกินไปจะรับไว้คนเดียว เสียงโทรศัพท์จากสำนักงานสงฆ์ดังขึ้น เจ้าหน้าที่ส่วนกลางแจ้งข่าว ให้วัดแห่งนี้งดกิจกรรมเผยแผ่ชั่วคราว จนกว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้น ขณะเดียวกัน ข่าวทางทีวีเผยแพร่ภาพพระมหาสิทธิ์ ขณะถูกควบคุมตัว และเบลอภาพกล่องเอกสารที่เพิ่งถูกค้นพบ สื่อมวลชนต่างตีความ บางช่องกล่าวว่า นี่คือมหากาพย์ฉ้อโกงศาสนาครั้งใหญ่ที่สุด บางช่องตั้งคำถามว่า หรือทั้งหมดนี้ยังมีใครอยู่เบื้องหลังอีก ในห้องสอบสวน พระมหาสิทธิ์นั่งนิ่ง มองภาพข่าวจากหน้าจอทีวีเล็กๆ รอยยิ้มจางๆปรากฏที่มุมปาก เขาพูดขึ้นช้าๆ กับเจ้าหน้าที่ตรงหน้า ท่านยังไม่เข้าใจนี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เจ้าหน้าที่สอบสวนชะงัก เขาหยิบไฟล์ใหม่จากแฟลชไดรฟ์ คลิปวิดีโออันหนึ่งปรากฏขึ้น ภายในคลิป พระมหาสิทธิ์นั่งสนทนากับชายคนหนึ่งในชุดตำรวจ หัวเราะเบาๆ ขณะยื่นเอกสารบางอย่างให้กัน เสียงในคลิปชัดเจน อย่าลืมส่วนแบ่งของผู้ในห้องสอบสวนพิเศษ เสียงเครื่องบันทึกดังขึ้น พระมหาสิทธิ์นั่งตรงข้ามเจ้าหน้าที่ระดับสูง สายตาท่านสงบนิ่ง แต่ในใจเต็มไปด้วยไฟที่เผาผลาญความเงียบมายาวนาน เขาเริ่มพูดช้าๆ ทุกถ้อยคำหนักแน่น พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่เงิน พวกเขาต้องการควบคุมศรัทธา เจ้าหน้าที่จดบันทึกทันที คำให้การเผยรายชื่อวัดที่รับเงินผ่านองค์กรบังหน้า ใช้ชื่อโครงการพุทธบำบัด การอบรมธรรมะต่างประเทศ แต่เบื้องหลังคือการฟอกเงินจำนวนมหาศาล มีองค์กรเอกชนร่วมด้วยหลายแห่ง พวกเขาใช้ศาสนาเป็นฉากหน้า เพื่อเจรจาผลประโยชน์กับผู้มีอำนาจ ชื่อของนักธุรกิจรายใหญ่ อดีตนายพล และผู้จัดงานบุญระดับประเทศ ถูกร่างลงในแฟ้มดำ เจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายเปิดแฟ้มอีกเล่ม ภายในมีเอกสารที่เด็กวัดคนหนึ่งเพิ่งส่งมา เป็นลายมือเขียนของพระอาจารย์ ที่เคยร่วมประชุมลับกับพระมหาสิทธิ์เมื่อสิบปีก่อน ข้อความหนึ่งโดดเด่นที่สุดในหน้า เราหวังจะเปลี่ยนวัดให้เป็นเครื่องมือแห่งความดี แต่กลับถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องมือแห่งอำนาจ เสียงหัวหน้าคณะสอบสวนพูดเบาๆ เรากำลังไม่เพียงเปิดโปงพระ แต่กำลังรื้อระบบเงาที่ครอบคลุมประเทศทั้งประเทศ ในขณะเดียวกัน สำนักข่าวอิสระปล่อยคลิปเสียงสนทนา ระหว่างพระระดับสูงกับนักการเมืองที่หลบหนีไปต่างประเทศ เสียงหัวเราะดังในคลิป ตามมาด้วยบทสนทนาที่เปิดเผยการวางแผนแทรกแซงการแต่งตั้งพระผู้ใหญ่ ข่าวนี้ระเบิดลงกลางสังคมไทย โซเชียลมีเดียลุกเป็นไฟ แฮชแท็กวัดหรือบริษัทติดเทรนด์ในไม่กี่ชั่วโมง กลุ่มศิษย์เก่าของพระมหาสิทธิ์ เริ่มออกมาให้สัมภาษณ์ หลายคนเคยสงสัยพฤติกรรมแปลกๆ แต่ไม่กล้าเอ่ยปาก ขณะเดียวกัน ตำรวจสากลประสานงานกับทางการยุโรป เพื่อออกหมายแดงไล่ล่าชายในชุดสูทบนเครื่องบิน ข้อมูลการเคลื่อนไหว และเส้นทางการเงินถูกติดตามแบบไม่ละสายตา ภายในวัดเก่าแก่ทางภาคอีสาน พระอาวุโสรูปหนึ่ง เปิดตู้ไม้ที่ถูกปิดมานาน ภายในมีจดหมายเก่า จากพระมหาสิทธิ์เมื่อยังเป็นสามเณร ข้อความในนั้นเรียบง่าย แต่ทรงพลัง ถ้าวันหนึ่งผมหลงทาง ขอให้ครูช่วยเตือนผมด้วยแสงของธรรม